หลายๆคนนะผมอาจจะยังไม่รู้ว่าปูเนี่ยมันดูยังไงครับผมไหนตัวผู้ตัวเมียนะวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคง่ายๆครับก็
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
ใหญ่สไปเดอร์แมนตัวนิ่มๆอ่ะเหมือนตัวนิ่มเลยเมื่อกี้ตอนอยู่ในน้ำมันในนี่ด้วย ไล่อะไรไปไง อืม อืมโอ้เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง Gino Chayanin เหมือนเดิมครับก็วันนี้ผมจะ มาพาเพื่อนๆผมไปเที่ยวนั่นเองครับผมก็คือเดี๋ยวจะพาไปทำกิจกรรมข้างในซอยบ้านผมก็คือขับตรงเข้าไปในซอยบ้านผมนี่แหละก็คือไปตรงใกล้ๆจุดชมโลมาผมเดี๋ยวผมจะพาไปทำกิจกรรมที่มันแบบต้องทำอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้รู้แล้วแหละท่านี้ใช่เลยแล้วก็ฮึดฮึดเนี่ยก็นี่เป็นครั้งแรกของผมผมที่จะไปตกปลานะแล้วเขาก็บอกว่าข้างในเนี่ยเลี้ยงปูเลี้ยงกุ้งครับผมเราไปดูเลยผมว่าไปถึงข้างในแล้วเนี่ยผมจะได้จับปูจับกุ้งเล่นนู่นเล่นนี่กันไหมครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามครับผมทาง channel ผมมันยังมีขึ้นอยู่นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมบอกเลยว่าไม่เสียตังค์ครับผมแล้วก็ฟรีครับผมฟรีแล้วก็ดีต่อใจนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยโอเคครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ ไป ตอนนี้ก็มาถึงข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็บอกเลยว่า ระหว่างทางเข้ามานี่คือ ยาวแล้วก็ กว้างมากครับผมก็ตกลงเข้ามาข้างในแล้วก็ได้ที่ร่มครับผมไม่ร้อนนะก็เลยเอาอุปกรณ์พยุงชีพออก <laughs> เนี่ยผมมีที่นั่งก็เดี๋ยว ก็ต้องขอบคุณเจ้าของที่ด้วยครับผมให้เข้ามาถ่ายแล้วตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเนาะ อันนี้คือที่เขาเลี้ยงผมคือกุ้งกุลาดำนะก็ยังมีตัวหนึ่งยังไม่ตายครับผมยังหนวดขยับดิ้นๆอยู่นิดนึง ก็ นี่ปูปูครับผมทั้งหลายก็เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูกินกันวันนี้ครับผมก็ น่าจะได้เห็นกินกันนี่เลยตัวใหญ่มากนี่แบบหน้านี่ เนี่ยผมนี่คือบรรยากาศด้านหลังที่เขาเลี้ยงกุ้งกับปูนะแต่ก็ยังจะจับไม่ได้ผมว่าเขาเพิ่งลงไปนะก็คือตัวยังเล็กๆอยู่ครับผมอันนี้คือปูที่เลี้ยงในบ่อครับผม น้องปู นี่เลย สองตัว อู้หน้าปกคลิปแล้วหน้าปกคลิปแล้วก็นี่ก็คือปูที่เขาจับมาจากบ่อครับผมน้องยัง มีชีวิตอยู่นะครับผม ยังเอาตาแอบมองเธออยู่นะจ้าอยู่เลย อันนี้ผมตัวเมียดวงตูด
เมียไข่อะบอกเขาตัวเมียไข่
ตัวเมียไข่ครับตัวเมียตัวมีไข่ใช่ไหมครับ
ครับตัวเมียไข่
ตัวมีไข่ให้เรากินกันครับผมหน้าตาแบบนี้เองครับผมอันนี้ตัวผู้ครับผมคือปูท้องหลางนะ ส่วนนี้ตัวเมีย ไม่รู้เรียกว่าอันนี้เรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ปูธรรมดาปูไข่
ปูปูไข่ธรรมดาปูไข่เพื่อนชอบแล้วผมคอมเมนต์นะผมอันนี้ก็คอมเมนต์มาผมชอบเลขหนึ่งหรือเลขสองครับ ส่วนตัวผมนี่คือ
ไอ้ตัวนี้
อะไรกินได้กินหมดแล้ว <laughs> จริงๆหลายๆคนนะผมอาจจะยังไม่รู้ว่าปูเนี่ย มันดูยังไงครับผมไหนตัวผู้ตัวเมียนะวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคง่ายๆครับก็นี่เลยวิธีดูนี่ก็ดูตรงปีนี้นะครับผมตรงนิ้วโป้งผมเนี่ยเห็นไหม
อ่าถ่ายทำต้องถ่ายทำตอน
มันจะเป็นสามเหลี่ยมอะไรเล็กเห็นไหมครับ
ตอนกู้
ส่วนตัวเมียเนี่ย
แล้วเรากู้กู้กู้ของแบบ
มันจะกว้างเลยเห็นปะ อันนี้คือตัวเมีย
มันจะทำให้เรา
อันนี้คือตัวผู้ครับผมสังเกตตรงปีครับผมก็คือตรงใต้ท้องมันนะตรงปีนี่มันเห็นปะนี่กว้างเลยเนี่ยกว้างใหญ่เลยส่วนตัวผู้เนี่ยก็คือเล็กนิดเดียวเห็นปะเป็นแท่ง เห็นไหมครับในตรงเนี้ยเห็นเป็นแท่งนิดเดียว ก็เดี๋ยวครับผมวิธีสังเกตปูแต่ตัวผู้ตัวเมียง่ายๆครับผมอันนี้คือสำเร็จรูปครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คือน้องๆเมื่อกี้ที่ถ่ายยังอยู่นี่นะครับผม ก็ ส่วนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ครับผม บอกเลยว่า
ทำไม่ได้มือหนัก
น่ากินมากแต่เดี๋ยวเราจะมาดูว่าผมวิธีจับปูครับผมจับยังไงนะแล้วเขาการวางหยงวางเหยื่ออะไรเดี๋ยวเขาทำยังไงครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยครับผม
รอปลาเกี่ยว เนี่ยอันนี้ล็อก เนี่ยแล้วเราก็ไปโยน โยนลงน้ำเนี่ย
อ๋อ
อ๋อเขาจะมากินปลา
เนี่ย เราก็โยนทิ้งไว้อย่างเงี้ยปิดจนนิ้วเราก็โยนทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะ
ครับ
เราก็โยนทิ้งไว้อย่างเงี้ย แล้วก็สามชั่วโมงเราก็ไปกู้
สามชั่วโมงครับ
อ่าสองชั่วโมงก็ได้แล้วแต่ถ้ามันเข้าบางทีมันเข้าแป๊บเดียวก็เข้าแต่บางทีมัน ระยะนานมันยังมันยังมันมันไม่เห็นเหยื่อมันยังมาไม่ถึงมันก็ยังไม่เข้าเดี๋ยวถ้ามันมาถึงเดี๋ยวมันก็เข้าเข้าเพื่อกินเหยื่อมัน
มาไม่ถึง ก็โยนว่าขอเลยยังไงก็ได้
แล้วก็เดินกู้เงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ไปวางไว้ตามรอบวังของเราอะ แล้วถึงเวลาเราก็ไปกู้
วางปู
ส่วนมากก็จะกู้เช้า วางไว้หัวค่ำแล้วเช้าก็ไปกู้
วางหัวค่ำอ๋อก็คือวางมาคืนหนึ่งเลยใช่ไหม
คืนเลยแล้วก็ไปกู้อะ
ได้ปู
วิธีจับปูในบ่อเป็นอย่างนี้ครับผมผมก็เดี๋ยวเรามาตกปลาแล้วผมก็คือเดี๋ยวลองเล่นตรงนี้ก่อนอันนี้เป็นปลาตัวเล็กๆครับผมเดี๋ยวพี่ผมก็จะหย่อนเบ็ดโชว์ครับผม <laughs> แต่ยังไม่ออกก็ เดี๋ยวเขาหย่อนเบ็ดไว้ก็
ไม่รู้ว่า
แล้วก็จะมีตกตรงบ่อใหญ่ตรงนี้ครับผมก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่า บ่อใหญ่กว้างขนาดยาวถึงนู่นน่ะเราจะได้สักกี่ตัวครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมนี่หมากำลังเห่าโดนผมแล้ว แล้วหมามองเครื่องบิน <laughs> เนี่ย
เราเราสับไปหน่อยให้ไป
นี่นี่ เดี๋ยวผมบังคับล้อให้
เราเราเราไปให้มันนั่นหน่อย
เดี๋ยวผมบังคับล้อ
ไอ้ดามตัวอะไรวะนั่น เฮ้ย เนี่ย หมาเครื่องบินเนี่ย กลัว
ตามตาม
ไปเครื่องบินละ
ตามแล้วมันตามตัวเดียวนะ ของแปลกอะของแปลกไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นมันไม่เคยเห็นนี่แหละมองใหญ่เลย
เนี่ยแหละมาหาเครื่องบินภาพแม่งแปลกอะไอ้ด่า <laughs> กลัว
โอ้โห
จะไปหุ่นกบเลยอะ
มีฝุ่นตลบเลย เนี่ยผมว่าเป็นการแกล้งหมา เอาโดรนมาบินเล่น บินแกล้งหมาผมเอาโดรนกลับมาก่อนผมผมเพิ่งรู้ว่านี่เขาเรียกว่า หมาเห่าเครื่องบินของจริงโอ้กลับมาแล้ว มันเรียกมาด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูหนอนแดงครับผมก็หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักครับผมก็คือหนอนแดงเนี่ยเป็นเหยื่อครับผมเหยื่อชั้นยอดของการตกปลาดุกทะเลนะหรือว่าพวกปลาอะไรชนิดก็คือปลาชอบมากไอตัวหนอนแดงเนี่ยแต่คือคนกินไม่ได้ครับผมรู้แค่นี้พอเดี๋ยวจะให้ดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงครับผมนี่มาดูผม หนอนแดง
หน้าตาไปเยอะ
เยยยยียี
นี่ไง
พ่นใหญ่สไปเดอร์แมนตัวนิ่มๆอ่ะเหมือนตัวนิ่มเลยเมื่อกี้ตอนอยู่ในน้ำมันในนี่ด้วย มันมันขยับอ่ะเนี่ย
ขยับทุกตัวไปทุกตัวแหละ
ขยับปะ ขยับหน่อยลูก
เนี่ยเนี่ยโน่นมันแปลกมัน
มันตัวเล็ก
เนี่ยมันไปทุกตัว
นี่ตัวใหญ่
เนี่ยเนี่ยมันก็รวมตัวกันเนี่ย
มันชอบมาหมกรวมกันนะผม
เนี่ย เนี่ย
วันนี้ใหญ่
อย่าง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 เนี่ยใหญ่มันจะแพร่
เชี่ย ใหญ่
มันจะแพร่มันต้องตัวใหญ่มันจะแพร่ใหญ่แบบน่าเกลียดเลยอ่ะ มันสัตว์ประหลาดอ่ะ เหมือนไอ้แมงมุมมันพ่นใยออกมา
หมู
เนี่ยเนี่ย
ตัวเล็กตัวเล็ก
ใยมันน่ะมันพ่นใยเงี้ย
ตัวเล็กตัวเล็ก
มันจะแพร่
ยืด ยืด ดูมันขยับดิ
เนี่ย
ยืด
เนี่ย
นี่บอยบอยว่าอยู่นะ
นี่ได้บอกว่าอยู่เนี่ย
นี่แหละ
เฮ้ยน่ารักผมนี่ กิโลละพันนะ
ว้าว
แพงกว่าปลาอีกนะดูนี่แค่เหยื่อตกปลาหนอนเนี่ยน้องหนอนเนี่ยดูดิ
น้องดอน
นี่ดิ้นใหญ่เลย นี่เลยครับปู ที่ตัวเมียบอกเมื่อกี้นี้ ไข่ เยิ้มๆนี่นะครับผม แล้วก็นี่ ตรงตัวปูนี่ นี่ไปดู นี่ครับผมตัวปูบอกเลยว่าข้างในนี่ไข่เยิ้มๆครับผมน่ากินมาก นี่เดี๋ยวต้องเอาช้อน แคะกิน แล้วก็เนี่ยผม กุ้งกุลาดำ ตอนแรกที่เราเห็นกันจำได้ไหม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ โซยให้ดู อืม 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 อร่อยมากหวานมาก แต่ผมต้องการน้ำจิ้มมากกว่านี้ เดี๋ยวต่อไปผมจะกินไข่ปูให้ดูว่าผมก็คือนี่เลย นี่ครับ ตักขึ้นมาแล้วเมื่อกี้นี้ก็มาจากตรงนี้แหละผมไปแคะๆมานะเมื่อกี้นี้นี่ แล้วก็มีตรงส่วนตรงนี้ครับผมก็เดี๋ยวขอราดน้ำจิ้มนิดนึง นี่ครับผม อ่า เอ้ยได้ดูก่อนอีกรอบเลย
ลายไหลกันหมดแล้ว
น้ำลายไหลไปกัน หืม หืม มันมันมาก อันนี้อร่อยจริง ผมไม่ได้พูดเล่น background นี่แบบชิลๆลมแรงๆก็บอกเลยนะครับว่าเนี่ย บรรยากาศที่เนี้ยผมมันแบบเย็นสบายมากเลยครับผมตรงเนี้ยเป็นวังปูหมดเลย ก็จะมีคนมาล่อนข้างล่าง <laughs> ก็ข้างหลังผมเป็นทะเลนะเดี๋ยวผมจะบินเก็บภาพโดรนให้ดูว่าผมภาพจากทางฟ้าฟากฟ้าผม ก็เดี๋ยวจะบินให้ดูว่าเป็นยังไงนะแล้วก็สำหรับใครครับผมที่อยากจะสั่งกุ้งสั่งปูครับผม แบบนี้นะครับผม อยากกินแบบนี้ใครอยากได้กุ้งสดๆปูตัวใหญ่ เบิ่มๆแบบนี้ครับผมก็ ให้ติดต่อมาทางเบอร์ใต้ description เลยผมเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ดูก่อนรอบนึงนะครับผมแล้วใครที่อยากจะสั่งซื้อผมสามารถโทรมาได้เลยนะก็ สั่งได้เลยที่นี่บอกเลยว่าสด อุ้ยสดใหม่ทุกอย่างแล้วผมเพราะว่าจับขึ้นมาจากบ่อตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับผม ได้มาแล้วครับผม ตัวแรก ของ วัน เป็นไอ้จิ๋วตัวนี้นี่เองครับผม น้องปลาตัวแรกของวัน ตัวเล็กมากเลยไม่รู้จะมาทำอะไรกันเดี๋ยวน่าจะปล่อยลงเหมือนเดิมเนาะ ขอโทษนะน้อง ใส่เหยื่อผม
ได้แล้ว พอมันลากแล้วก็กระตุกกระตุกอ่ะ
รอครับ ครับผมเฮ้ยเฮ้ย
หมุนเลยได้เหรอ หมุนหมุน กระตุกยัง
ยังยังยัง
หมุนดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ได้แล้วครับได้แล้ว เอ้ย เอ้ยไอตัวเล็กนี่อีกแล้ว แรงดีจัดเลยตัวเนี้ย
เฮ้ยดิโน่ปลาอะไรอ่ะสวยอ่ะ
เฮ้ยมาอะไรอ่ะ
สวยเนาะ
เออ อุ้ย ดิ้นใหญ่เลย
สวยอ่ะครีบยังเหลืองเลยอ่ะ
นี่ นอน อุ้ย ตกใจหมด บ๊ายบายน้อง ก็หลังจากที่ตกได้ตัวแรกไปแล้วผม ตัวที่สองก็ไม่โผล่มาอีกเลย ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมนะผมก็ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับผมมุ่งหน้าสู่ เจ็ดหมื่น ซับนะครับผม ก็ต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆช่องผมเป็นช่องเรื่อยๆครับผมไม่รีบไม่ร้อนนะแต่กดแต่กดซับเยอะๆก็ดีครับผมครับก็ ฝากกดไลค์กดซับด้วยครับผมเผื่อปลามันจะมากินเบ็ดนะครับ ถ้าไม่เร็วไป นักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอให้ดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆ I get defensive and insecure. My own worst critic behind the closing door. I'm fragile. Oh, can you love me like, can you love me like, can you love me like that? Oh, can you love me like, can you love me like, can you love me like that? เนี่ยครับผมโตได้ปลาเข็มจริงๆโชว์ชีวิตทั้งชีวิตเนี้ยผมเห็นมันอยู่ในน้ำอย่างเดียวเลยปลาเข็มไม่เคยแบบ คิดว่า วันหนึ่งผมจะตกมันได้ปลาเข็มครับปลาเข็ม หมุนเป็นลูกข่างเลยเฮ้ย เดี๋ยวเราจะไปตกตรงนู้นนะ ตรงนี้เลย
อ่านี่ เห็นป่ะ กับอุ้ย
ว้าว
ท้องมันน่ะ
ได้สองตัว
สองตัวปลาทู โอ้มันติด
ได้แล้วครับอีกตัวหนึ่ง นี่ครับตัวนี้ปลา เจ็ดคนเหรอ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด ไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็ สำหรับคลิปเนี้ยใครที่สนใจผมอยากจะติดต่อซื้อกุ้งซื้อปูก็เบอร์ใต้ description นะผมคือปูที่นี่เขาสดนะคือถ้าเขาจับนี่คือจับจากบ่อแล้วก็ขึ้นจากบ่อเนี่ยไปส่งเลยครับผมก็บอกเลยว่าสดทุกอย่างนะเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปที่ผมพามาตกปลากินนู่นกินนี่ครับผมบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากในตอนเย็นนะฟ้าสวยมากเลยดูเปลี่ยน background หน่อย นี่ครับผมเป็นไงสุดยอดป่ะ ก็ครั้งแรกของผมนะในชีวิตที่มาตกปลาแบบนี้ครับผมไม่ตกหลายๆชั่วโมงอย่างนี้ก็ บอกเลยครับว่าสนุกดีนะแต่ก็คงจะไม่ได้ทำบ่อยๆแหละเนาะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ต้องจบแบบนี่ต้องจบแบบตกปลา ต้องจบแบบนี้ครับเจอไว้ครับ ขอมือขวาหน่อยเถอะไม่เคยเหวี่ยงมือขวาเลยเว้ย ไกลจัดเลย